สวัสดีค่ะพี่หมิวค่ะ
น้องค่ะ
วันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องนะคะจะมารีวิว
เซ็ตเครื่องเขียน ฮัลโล คิตตี้ค่ะ
นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะจะเป็นหน้ากล่องค่ะ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ
น่ารัก
นี่นะคะ นี่นะคะก็จะมีกล่องดินสอนะคะ แล้วก็มีอะไรคะน้องมุก
ก็จะมีเป็นดินสอสองแท่ง
ไหน มีดินสอสองแท่ง แล้วก็มีกบเหลานะคะสองอันค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสมุดสองเล่มนะคะ มีเล่มเล็กกับเล่มใหญ่ใช่ไหมคะน้องมุก
<laughs> คนละอันเลย
นี่นะคะ ใช่ แล้วก็จะมีเป็นยางลบกับ
ค่ะ
สีเทียนนะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ ก็จะมาแกะกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างให้พี่หมิวแกะให้
น้องขอแกะ
ดึงมาเลย
แดง
กล่องดินสอน่ารักมากๆเลย
สองสองนะคะน่ารัก ว้าวแล้วก็จะมีเป็นพวกเครื่องเขียน
เดี๋ยวพี่แกะกล่องดินสอออกก่อน อุ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะช่วยเพื่อนๆดูหน่อยนะมุก
นะคะ นี่นะคะน่ารักมากเลยค่ะ
ด้านหลังนะคะ ก็จะมีสุคูณค่ะ
ค่ะนี่
<laughs> นี่นะคะ โอ้น่ารักมากๆ ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็น สมุดนี่นะคะ ของพี่หมิวจะเป็นเล่มใหญ่
ค่ะน้องมุกนะคะจะเป็นเล่มเล็ก
น้องมุกไหนดูสิ ไหนเปิดข้างในเป็นยังไง
เป็นแบบหยักๆข้างๆจะเป็นหยัก
เป็นแบบเส้นของพี่หมิวเป็นแบบธรรมดานะคะ
ของน้อง
ไว้ทดได้นะคะ ไว้ทดคิดเลขค่ะ ต่อไป
มุกก็เป็น อันต่อไปเลยอันต่อไปจะเป็นสีเทียน
ดูก่อน สี ออกมาก่อน ไม่ใช่ นี่นะคะจะเป็นสีเทียนมีสีอะไรมุก
มีสีเหลืองสีม่วงสีแดงสีเขียวแล้วก็จะมีเป็นสีส้ม
ออกแดงๆสีส้มออกแดงๆใช่ไหมคะน้องมุกนี่นะคะ
สีฟ้า ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นดินสอสองแท่ง
ชิ้นต่อไปดินสอ แท่งนี่นะคะของพี่เหมือนกันน้องมุก
ของพี่เมย์กับน้องมุก
นี่นะคะลายฮัลโลคิตตี้น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ขอพี่มาอันเดียวนะคะเราจะแบ่งกันใช้ค่ะ
ค่ะ น้องมุกแกะอันนี้กันแกะอันนี้กันดีกว่า จะเป็นกบเหลาเหมือนที่ไข่ลานเลยไข่ลานแงก
ค่ะ แหกเนี่ย
<laughs> นี่นะคะจะเป็นกบเหลาค่ะ
พี่เหมียวมันเท่ากันไหมว่าใครเล็กกว่า
ไหนเท่ากันเลยเท่ากันเลย
เท่ากันเลยเหรอ พี่เหมียวเอาอันนี้
อ้าวให้พี่เหมือนอันนี้ซะงั้น ต่ออย่างสุดต่อไป
อย่างสุด
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดเราออกไม่ได้ไม้บรรทัดชอบติด
<laughs> นี่นะคะจะเป็นไม้บรรทัดค่ะเป็นรูปฮัลโลคิตตี้นะคะ
ค่ะ
จะเขียนว่าฮัลโลคิตตี้นะคะตรงนี้ โอเคชิ้นต่อชิ้นสุดท้ายคือ
คางยางนก
<laughs> เป็นยางลบค่ะน้องมุกไม่ใช่ พี่รู้แล้วว่าน้องมุกจะพูดอะไรไม่ใช่ค่ะยางลบน้องมุกจะบอกว่ายางคิตตี้ยางลบใช่ไหม
ใช่
<laughs> น้องมุกว่ายางลบ
คางยางนก นี
นี่นะคะจะเป็นยางลบรูปฮัลโลคิตตี้นะคะ
่ หน้าหลัง
นี่นะคะนี่ค่ะคือของทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ในเซ็ตฮัลโลคิตตี้ นี่นะคะ เซตนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ ก็ได้มาจากน้าเมย์นะคะ คือเพื่อนคุณแม่นั่นเอง
ค่ะ
เดี๋ยวพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ จะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกค่ะน้องมุก
กล่องที่สองค่ะ
ใช่ค่ะไหนชูด้านหลังให้เพื่อนๆดูหน่อยอีกทีเลย นี่สุคูณ
ก็จะมีสูตรคูณข้างหลัง
<laughs> สุคูณอีกแล้ว
ใช่
ต่อไปจะเป็นสมุดนี่นะคะ เหมือนเดิมเลย ของพี่หมิวกับน้องมุกไหน นี่นะคะ อย่างต่อไปเป็นดินสอ
ต่อไปก็จะเป็น ส
ไหนดินสอ
องอัน
นี่นะคะดินสอสองอัน
ต่อไปนะคะจะเป็นกบเหลา
กบเหลา สองอันนี่นะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นสีเทียน
ไปต่อ สีเทียนนะคะ เป็นสีเทียนแบบรูปเป็น Hello Kitty
ใช่
เป็นไม้บรรทัดนะคะหนึ่งอัน
เป็นยางลบนะคะหนึ่งอัน
หนึ่งอัน
จะแบ่งกันใช้นะคะ
นี่นะ ค่ะ นี่นะคะคือเซต Hello Kitty ของพี่หมิวกับน้องมุกค่ะ นี่นะคะก็คือเซตเครื่องเขียน Hello Kitty ค่ะ นี่นะคะ อย่าลืมติดตามพี่หมิว
น้องมุก
ได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เซต Hello Kitty หวานแหววมากเลยค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย